นะครับดีอ่องนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ท่านอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนะครับ นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองนะครับ และวิทยุ บังคับนะครับ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ท่านวิทยากรจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหารนะครับ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ในสังกัดของเทศบาลเมืองราชบุรี แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนนะครับ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ผมนายศักดิ์ชัยวิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณท่านดรวิภารัตน์นะครับ ดีอ่องนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ เป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้มาเป็นเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและวัฒนธรรมโดรน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคกลางครั้งที่สอง จังหวัดราชบุรี และท่านอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับแห่งประเทศไทย ที่ได้ให้เกียรติมาเป็น กล่าวรายงานตามโครงการ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและวัฒนธรรมโดรน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคกลางครั้งที่สอง จังหวัดราชบุรีในวันนี้ ตามที่ท่านนภินทรศรีสันพาง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ประสานกับผมในเรื่องการนำโดรนมาแสดงในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี และมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในคืนวันลอยกระทง ได้ชมการแสดงโดรนแปรอักษรที่ยิ่งใหญ่กลางลำน้ำแม่น้ำแม่กลอง นั้นจังหวัดราชบุรีโดยเทศบาลเมืองราชบุรี จึงได้ร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ สำนักงานวิจัยแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและวัฒน วัฒกรรม และ กรมการทหารช่าง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและวัฒนธรรมโดรน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคกลางครั้งที่สองของจังหวัดราชบุรี จึงจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น ณ โรงเรียนสาธิตพหลโยธิน รามินทรภักดี ของเทศบาลในสังกัดของเทศบาลเมืองราชบุรี เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนที่สนใจได้เกิดการเรียนรู้ เกิดการประยุกต์ ถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีเกี่ยวกับโดรน และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เนื่องในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มเป้าหมายการอบรมประกอบด้วย หนึ่ง นักเรียนในสังกัดของเทศบาลเมืองราชบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปี ระดับมัธยมศึกษาจำนวน หกสิบ คน สอง สื่อมวลชนจำนวน สิบ ท่าน สาม กำลังพลจากค่ายภาณุรังสีจำนวน ยี่สิบ นาย สี่ พนักงานครู เทศบาลจำนวน สิบ คน กิจกรรมการแสดงโดรนแปรอักษรเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรี จัดแสดงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ วัน แสดงวันละ สอง รอบ รอบแรก สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น รอบที่สอง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น การแสดงโชว์ชุดพิเศษอยู่ในพิธีการเปิดงานประเพณีลอยกระทง คืนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ น และเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ น ณ ริมเขื่อนรัชประชาพัฒนา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ผมนายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ในนามของเทศบาลเมืองราชบุรี และจังหวัดราชบุรี ขอต่อขอต้อนรับท่านดอกเตอร์วิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ท่านอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ท่านวิทยากรจากสำนักงานการบิน พลเรือนแห่งประเทศไทยทุกท่านสู่จังหวัดราชบุรีด้วยความยินดีอย่างยิ่งขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณค่ะท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมือง